สวัสดีครับคุณดูครับ กลับมาแล้วหมิงขั้วโลกหมิงกล่องสุ่มวันนี้ มันกลับมาอีกแล้วนะ e Turbo Box เนี่ย จริงๆอ่ะ เราอ่ะเคยเปิดกันแล้วถ้าใครเคยดูคลิปนี้นะทุกคน มันมีเราเคยทำไปแล้ว Turbo Box แต่ว่าวันนี้พอดีไปเจอร้านค้าแล้วร้านค้าเขาบอกว่า Turbo Box เนี่ยมันทำมาใหม่เว้ยแล้วของมันใหม่แล้วเขาบอกว่าขายดีที่สุดในร้าน
เขาเรียกว่าล็อตใหม่นะ
ล็อตใหม่ ถ้าสังเกตได้เวลากล่องสุ่มที่เราไปเจออ่ะตัวไอเนี่ยไอตัวเงาเงาอ่ะไอพลาสติกอ่ะมันจะเขาเรียกว่าแบบอะไรอ่ะฝุ่นมันจะเกาะ
อืม เออ
แต่อันเนี้ยมันเป็นล็อตที่แบบทำมาใหม่ๆเลยไม่มีฝุ่นเกาะเลยมันแบบรู้เลยว่าเพิ่งแพ็คอ่ะ
ใส่กิ้ง
เออใช่แล้วมาดูว่าแล้วมันผ่านมาหลายปีนะวันนี้เรามาดูกันฮะว่าเป็นยังไงสิบแปดกล่องวันนี้ก็มาดูกันฮะว่าเป็นยังไงนะ ให้คุณลองจับดู ว่ามันน่าตื่นเต้นไหม เป็นไงหนักไหม
เฮ้ยมีน้ำหนักมีน้ำหนักเออมันมีความถ่วง
มีน้ำหนักไหมเอ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วเล่นยังไงผมรู้แล้วเล่นยังไง
เล่นยังไง
ให้มันน่าสนุก คือแต่ละกล่องเนี่ยถ้าเกิดน้ำหนักมันต่างกันอ่ะ มันก็จะมีความมันที่ต่างกันไงใช่ปะ
อ่า
อ่ะดูกล่องนี้ฮะ อยู่ที่แปดกรัม
อ่า
อ่ะกล่องแรกนะเปิดเลย วันนี้นานแน่ อะไรเนี่ย
เฮ้ย
คุณพระ นี่คุณเล่นยังไงเนี่ย
ไม่ ไม่ใช
อ๋อ่ยังไม่ใช่
ของมันของมันออกมา
ล้อเล่นเฮ้ยดูมันแรงเฮ้ย นี่ไง ไดโนเสาร์ต่อจิ๊กซอว์ได้คุณคิดว่าเด็กๆก็ชอบกันไหม
ชอบ อันเดี๋ยว
เฮ้ยอ๋อเฮ้ย เฮ้ยทำดีนะเนี่ยคุณ
มันไม่ใช่จิ๊กซอว์เนี่ยมันเป็นตัวแบบประกอบ
เด็กเขาเล่นยากขนาดนั้นเลยวะ
เฮ้ยมันก็ไม่ยากขนาดนั้น
ขี้หนีบมือ งานนี้แบบว่าสัวเถาได้ปะ
งานจากปักกิ่ง
โอ้ปักกิ่งเลยเหรอปักกิ่งที่เมืองหลวงมะเนี่ย
อืมนี่แหละของเล่นที่มีจิตวิญญาณ
ใช่
การประกอบ
ใช่นี่กันดั้มย่อมๆเลยอ่ะ
อืมเฮ้ยสวยนะทำเป็นเล่นนะเอ้ยยืนได้ไหม
เฮ้ย ยืนได้
ยืนได้ดี
นี่
เสียงเหมือนหมาเลย
เอาวางไว้ก่อนเฮ้ยชิ้นแรกมาดีนะสิบบาทอย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วและที่สำคัญคือมันดูมีชีวิตนะ
เออ อืมมันมีชีวิตชีวานะของเล่นเออเนี่ยคุ้ม
เออ คุ้มไหมยังไม่หมดนะในนี้มันมีอีกนะเทมาดูเลยโห
คุ้ม อืม
เจ้าเดิมเลยสลาม
ว่าแล้ว
ไม่เล่นแล้วกันนะอันเนี้ย
อันนี้ไม่เล่นแล้วกัน
เนาะเฮ้ยแต่ของใหม่นะอันเนี้ยคือมันมันพอเล่นได้นะ เอาเอาออกมาก่อน เขี่ยมันออกก่อน
อ๋อน่าเกลียดนะ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสู้มือ มันใหม่มันใหม่ไงมันมาใหม่ไง
โอ้นะ แล้วนะแล้วนะแล้วน้ำเยอะนะสลามอันเนี้ยดูดิยืดเลย
อ๋อ
หมดแล้วนะหนึ่งกล่อง นี่ สติกเกอร์โอ้ย ดาบพิฆาตอสูร
ไอ้สองคนนี้เป็นพี่น้องกันใช่ไหมอ่าเนซึโกะกับกับทันจิโร่อะ
ใช่ใช่แต่ว่า
ทำไมทำไมทำไมภาพมันดูเป็น erotic อย่างวะดูดูดิ
เอามันเป็นความรักแล้วว่าแบบพี่น้องไง
ลาเขาจับกันอย่างนี้เหรอ
ใช่เขาจับกันอย่างนี้แหละคือมันต้องช่วยให้สุดชีวิตอ่ะทันจิโร่คือต้องช่วยน้องสาวหรือพี่สาววะ
อ๋ออ่า
พี่สาวปะ
น้องสาว
เหรอโอเควางไว้ตรงนี้เลยนะครับผม
โอเคคุ้ม
คุ้มคุ้มอ่ะไปกล่องต่อไปเลย เมื่อกี้เท่าไหร่วะ
นี่แปดสิบสองกรัมเมื่อกี้ร้อยร้อยประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
อุ้ยเป็นสอง เมื่อกี้น่าจะหนักไอ้สลามแน่เลย
เออ
ก็มาดูดูแล้วก็ เอายังไงอะ เอายังไงอะนี่เดี๋ยวรวมๆไปใส่อุ้ยเป็นเซตดาบพิฆาตอสูรไหมเนี่ยนี่น่าจะเป็นช่วงปีหลังๆนะที่เขาเริ่ม research ว่าเด็กเขาดูอะไรกันอะเอามีรถโอ้โหรถแบบรถแบบไอ้เหี้ยไหว้กุมารนะ
อ๋อ
นะครับเออ
<laughs> เอาไว้กูบานโอเค โอเค
อ๋อสงสัยเออน้ำมันหมดอันนี้เป็นที่เป่า นี่ เป่าแล้วแบบ
มันจะมันจะหมุนปะวะ
มันจะหมุนได้
อ่ะไหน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 
ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด ใครขี้วะ
โอ้ โห กลิ่นออกมาเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
และอีกอันนี้ที่เขาแถมมานี้ก็คือเป็น
อันนี้อะไรฮะ
อะไรไม่รู้ว่าเป็นสลาม
อ๋อ
ดูแบบไม่น่าเล่นเลยเนาะมันดูแบบเหมือนมันหมดอายุแล้วอะ
อืม ก็แบบว่าดึงดึงอ่ะดึงดึง
เออถึงดึงนั่นเองเอาทำไมอะอันเนี้ยผมว่าเริ่มไม่เริ่มไม่จะไม่คุ้มแล้วนะแล้วบอกขายดีไงฮะ
อืม
ผมไม่ช่างแล้วนะช่างแม่งแล้ว
<laughs>
เอาไปต่อคือกล่องพวกนี้นะผมต้องบอกเลยว่ามันต้องใช้จินตนาการในการเปิดนะ เพราะว่าถ้าคุณเริ่มไม่มันกับมันเนี่ยมันจะไม่สนุกละ นี่โอ้โห เฮ้ย what the fuck is this อ๋อเป็นถุงถุงฟู่ผมไม่เจอนานเลยนะเนี่ย
ถุงฟู่ไหนยังไงต้องตบใช่ป่ะ
ใช่ นี่เป็นภาษาอะไรภาษาอาหรับปะ
เออ
วิไอ้เหี้ยจะโดนก่อการร้ายอะไรไปเนี่ย เดี๋ยวนะ
เขาบอกว่าห้ามกิน
ห้ามกินแต่เขาบอกว่าให้บีบใช่ไหม
อืม
บีบแล้วทีนี้มันมันบวม
มันบวม
บวมเสร็จปุ๊บจะมีข้างในกระเด้งออกมาอีก
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย ไม่เห็นมีเลยเลย
เราอันนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันบึ้มคามือนะ
จริงเหรออย่าเอาเป็นมือขวานะ
ทำไมอ่ะ
ถนัดขวาเอออันนี้เหมือนเดิมครับพิธีเคียวเป็นที่เป่านกหวีดแล้วก็มีกังหันลมนะตรงนี้กังหันลมชัยพัฒนาปะเนี่ย
อ๋อ อืม ตัวนี้ใช้ได้ปะ
โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วไม่ได้อยากให้อยากให้มีครั้งที่สาม
ไม่ได้ละ น่าเดี๋ยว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 เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
อืมแล้วถ้ามีครั้งที่สามอ่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สี่แต่ก่อนนี่
คุณเป็นเซียนมีดเนี่ย
ไม่อยากพูดเรื่องนี้เลย
โอ้งั้นไม่ต้องพูด
โอเค เดี๋ยวขอพูดนิดนึง
อ่า
ว่าแต่ก่อนนี้
อ่าพอ
อ่าเรื่องนี้เดี๋ยวให้เจนตัดลงเลยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่ก่อนเนี่ย
อืม
เป็นรั้วของชาตินะโอ้โห
เป็นทหารเหรอ
อืมเป็นรั้วของชาติแล้วตำลึงเนี่ยเกาะเต็มเลย
อ่า อ๋อคนละรั้ว
<laughs> แค่นั้นแหละครับผมจะเล่าแค่นั้นแหละเออ
โอ้
อะไรวะเนี่ยนี่มันเริ่มเริ่มแล้วนะ
ผมเอาจริงนะกูไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้โต๊ะเท่าไหร่นะไม่ไม่รู้แม่งจะบึ้มเมื่อไหร่
อ๋อเฮ้ยผมว่าแล้วเขี่ยไปข้างล่างวะล่ะ
เอาเขียนไปข้างล่างเออ
เฮ้ยโอ้โหเหรียญอเวนเจอร์
ผมไม่มีไข่
เหรอ
อืม
เฮ้ยเหรียญอเวนเจอร์
มีแต่แผงมีแต่แผง
โอ้โหมาเป็นแผงเลยเหรอ
อืม
โอ้เหรียญนี้อย่าไปเล่นเลยนะครับผมอเวนเจอร์ก็มี
มาได้ไง โซนิกด้วย
โซนิกด้วยโอ้อันเนี้ยบ้านะครับอันเนี้ย
โอเคอันนี้อันนี้มัน
ไม่มีธีม
มันมันงง
สิบบาทก็ได้เยอะอยู่นะ แต่จะมาแถมสติ๊กเกอร์ทุกอันไม่ได้หรอก
ทุกอันด้วย
ทุกอันจริงๆอย่างเงี้ยตามตลาดนัดเขาก็ขายแบบอันละห้าบาทป่ะ
เออ
ได้นะใช่ไหม
อืม
รถอันนี้ผมเป็นไงจะให้โอกาสมันไหม
ให้สักอันแล้วกัน
อ่าให้สักอันแล้วกันอย่างเงี้ยแล้วถ้าไปถวายกุมารอ่ะแล้วคิดดูแล้วกุมารเขาจะให้อะไรอ่ะ
ถ้าถ้าพี่เป็นกุมารแล้วเขาเอารถเงี้ยมาแล้วเขามาขอแบบว่ารางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้โห
พี่ถ้าพี่เป็นกุมารอยู่แล้วพี่นั่งนั่งอยู่อ่ะเขาขอพรอ่ะอ่ะผมขอรางวัลที่หนึ่งนะครับผมเอาเอารถมาฝากนะครับ
เฮ้ยมันนะมันแตกมาเพื่อน
มันแปะแล้วมันแค่นั้นแหละ
เฮ้ย มันปีออกมาเลยเพื่อน
อืม ดับ ดับดับยูทูบเบอร์ชื่อดัง
นี่
อ๋อ
ออกมาเป็นความรัก
อ่า
มามานี่คำว่ามาม่านะคือเป็นรักแม่นะ
อ๋อแบบที่มันตึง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 
อ่ะจบไปแล้วได้หนึ่งตกใจนะ
เออ
อ่ะเป็นกุมารต่อแล้วไงต่อ
เอาไปกุมารครับขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเถอะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกปีเลยครับ
ขออะไรนะแบบกระซิบข้างหูขออะไรนะ
ขอรางวัลที่หนึ่งครับ
กับรถเชียนี่เดี๋ยวลองเล่นหน่อยละกัน
กุมารพูดคำหยาบด้วย
โอ้โห อย่างอย่างเงี้ยนะหนังอย่างเงี้ยนะมึงจะขอรางวัลที่หนึ่งมึงเอาอันนี้มาให้กูมึงจะขอรางวัลที่หนึ่ง
ครับกุมารกุมารรุ่นใหม่กุมารรุ่นใหม่
กุมารโกรธแล้ว อ๋อรุ่นใหม่อ่าถ้ามีอย่างเงี้ยเออกุมารยังพอแบบดีใจหน่อยนะ
อะไรทามากอตจิ
นี่เขาเรียกว่าไฟฉาย เปิดได้ไหม
โอ้ย
อุ้ยสว่างอยู่นะเนี่ยโอ้โห
ใช้ ถือว่าใช้ได้นะ
ได้มะ
อืม
สองตาคนดูเป็นไงเดี๋ยวดูดิ
ก็นี่ไงไฟมันส่องตาอยู่เนี่ย
อ่ะอันนี้มันติดอยู่ก็เก็บไว้แล้วกันเนาะอันนี้ก็เหรียญอะไรเหรียญที่พวกนี้ไม่เล่นนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นเหรียญแบบ
เออ
ผมว่าเด็กสามขวบยังไม่เล่นเลยเหรียญอย่างเงี้ยนี่และเนี้ยกูรู้แล้วอะไรอยู่ข้างใน
เรียน สลาม
อืมนี่คุณเปิดจนเซียนแล้วนะเนี่ยอ้าวดูดิ
เทเลย
เฮ้ยไดโนเสาร์มาอีกแล้ว นี่วาดเองไหมเนี่ย วาดเองไหมเนี่ย
เป็นแบบ fan-made อะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ fan-made นะเฮ้ยเดี๋ยวได้สามสี่อันแล้วนะ ว่าอันหนึ่งก็ได้ห้าบาท
เออเดี๋ยวเราไปขายตามโรงเรียนดีกว่า
เออแต่สลามนี้ผมไม่ขายให้เด็กหรอกนะ เดี๋ยวเด็กเอาไปไปอมขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วทำไงอ่ะ
อืม
อร่อยอีกไดโนเสาร์นี่ต้องแกะไหม
<laughs> อ๋อตัวนี่ไงตัวเดียวกันเนาะสีเขียวแต่เป็นแต่เป็นสีเขียวใช่
ตัวเดียวกันมะแต่เปลี่ยนสีเหรอ เฮ้ย มันจะตัวเดียวกันเลยจริงๆป่ะ เฮ้ย แต่ตัวนี้คอมอยู่ด้านบน เอ้ย อันนี้เป็นไอ้นี่ อันนี้เป็น Raptor Velociraptor
อ๋อ <coughs> ที่ร้องเพลงเกรงใจปะ ช่วงข้อต่อ
ไอ้เหี้ยเหมือนม้าเปกัสซัสอะกูเดียวคนเดียว
เออ นี่คือคนที่เล่นแต่แขนไม่เล่นขานะครับ
ใช่ครับผมนี่
แต่ก็สุดท้ายก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ
ใช่ครับผมว่าก็สุดท้ายก็แขนก็แข็งแรงดี เออ เอากล่องนี้ คุณจะให้สติกเกอร์ผมจริงๆเลย นี่จริงๆเลยจริงๆเลย
เอ้ยเอ้ย
แต่ยังไม่ซ้ำอุ้ย ไม่น่ารัก
เอาคุณ อ๋อนี่คุณชอบคนนี้ใช่ไหมเสาหลักใช่ไหม
แต่ผมชอบเนซึโกะ
อ๋ออืมอืมอืม
มากกว่านะครับ อืม
สติกเกอร์ เอ้ยอันนี้โอ้โหขอดิ
ได้เลย
ถ้าดีนะที่บ้านผมน้องผมก็ซื้อมาผมก็ไปว่างๆผมก็ มาบดีดเล่นเลย
เหรอ คุณนานอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยช่วยจับลงหน่อยเฮ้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 ย
เฮ้ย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 โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
เกือบไปแล้ว
แรงจัดเลยอ่ะคุณดู
นึกว่าคอปเตอร์ใบไผ่
อืมคิดดูดิเอาไป <laughs> อันนี้เป็นกล่องเทอร์โบอ่ะคุณทำทำไมเนี่ยมันแล้วมันบอกว่า
ไหน
new ด้วยนะเนี่ยคุณดูดิมันบอกว่า new ด้วยนะ
ของใหม่ล็อตใหม่ไง
อืม
อืม
สิบบาทคุณอะไรมากอุ้ย อ้าวแต่ว่าคุณได้สติกเกอร์มาอุ้ยเสาหลักไฟ
แสดงว่าเขาทำการ research กันนะเนี่ย
อืมใช่ไอ้นี้ไม่ไม่เล่นแล้วกันนะน่ากลัวอันเนี้ย
อะไรอ่ะ อ๋อไอ้ปุ้มปื้มเมื่อกี้เหรอ
คุณเล่นของ love ปากีสถานดูดิ
เรือปากีสถาน
love ปากีสถานนะคุณ
อะไร
นี่
ลาโต้
ลาโต้
อืมที่มันฮิตฮิตช่วงหนึ่งนะที่มันปอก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 
เออมันต่อยากนะเนี่ยรูมันอันเล็กอ่ะ
มัน ทำไมเขาไม่ใส่มาให้เลยวะ
มันจะเป็นอย่างนี้
อ่ะ
อันนี้ซื้อของดีด้วยนะ
เออเออ
เอ้ ย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
<laughs> เอาไปต่อ เฮ้ย เอาแล้วไง
อันนี้อะไรปากีสถานมันอะ
อ่ะอันนี้เรื่องปากีสถานนั้นช่างแม่งแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็บวมๆมาอีกอันนี้เป็นแบบอ๋ออีถาดปุ่มกด ไม่มีอะไรอันเนี้ยคือรู้สึกว่ากดไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแบบเปาะแปะหรืออะไรเลยอ่ะอันเนี้ยเนาะ
ที่บ้านผมมี
หรอแต่ของดีใช่ไหม ผมเอ้ยให้กัน
เฮ้ย
จะให้อะไรก็ให้อย่างนั้นเหรอ
กากเพชร
กากเพชรอันนี้ไม่เอาเนาะเดี๋ยวเลอะบ้านอ่ะเนาะนี่ไม่เอาอ่ะอุ้ย
อืม
อุ้ยต้องต่อนะเนี่ยอันเนี้ย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ อื้อหืออย่างนี้ใครจะไปเล่นได้วะ
มันต้องทีละอันเลยนะ
โอ้โหนี่นี่ใส่แบบเนี้ยนี่
อ๋อแต่ไอ ไอนี่เขาก็ทำมาเนี่ยนะสมัยก่อนก็มีอยู่นะไอที่มันเป็นโซโซ่อะนะ
เออโซ่แส้กุญแจมือผมมีอยู่อันนึงนะในห้องนอนอ่ะ
เอ้าทำไมเก็บไว้ในห้องนอนเผื่อโจรมาอย่างเงี้ยเหรอ
เออผมจะได้ล็อกพอดีเลย
อ๋อ
เออ อ้าวอุ้ย
ไอ้คุณต้องหมุนหมุนด้วยดิเออ โหนี่จะฟาดหัวตัวเองนี่ฮาเลยนะ
โอ้โหตายเลยนะอันนี้อันนี้หยุดไม่ค่อยได้อ่ะมันอาจจะเจ็บได้แต่อันเนี้ยอย่าเข้ามานะ
เออ เออ เฮ้ย
อย่านะ
อย่าเข้ามาเหรอโอ้งั้นผมก้าวไปเลย
เออ โอ้โหคุณตายเลย
เออ
เฮ้ย
โอ้มีกิจกรรมให้ทำแล้วว่ะ
คุณ ลอตโซ่มาแล้วมึง
ลอตโซ่ลอตโซ่นี่ผมชอบซื้อมาใส่
นี่ มีระบายสีได้ด้วยด้านหลังอันนี้เด็กเขาเล่นกันนะ
อืม เออ
ใครที่ดูแบบอันนี้นะ Dragon นะ House of the Dragon นะเป็นไงอะไอ้เหี้ยเฉาก๊วยชากลางลาว
เออว่ะเหมือนว่ะเขามีอันนี้ให้ให้ใส่นิ้วด้วยว่ะ
นี่ไงผมจะเล่นให้ดู
อืมกูไปแล้วพี่กลับบ้านแล้วพี่ <laughs> ผมกลับบ้านก่อนนะ
มันเท่มากนะนี่เป็นมังกรนะ ถ้าติดอยู่กับกำแพงนี่กูว่าจิ้งจกทั้งนั้นนะนะครับ
<laughs> อืม
อันนี้นี่นี่นี่อะไรเนี่ย
ไหน
Wrist Bounce เฮ้ย ของใหม่มาแล้วว่ะ เอามาแล้วดูแล้วทำอย่างนี้ไงตัวนี้
อ่ะเฮ้ยคุณนักบาสเก่าไม่ใช่เหรออ่ะ
เออนี่
มันปะ
มันสัตว์อะ
ความความมันเต็มเต็มสิบมาเลย
เดี๋ยวเอาไปเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปเล่นแถวๆนี่เอ่อสนามบาสเออเออ
อ๋อดีแคทลอนอยู่ใกล้ๆพอดี
ดีแคทลอนดีแคทลอน อะไรอีกแล้วเนี่ยชีวิตอะเฮ้ย โอ้โห อะไรวะน่ะ อย่าอุ้ยเอาอุ้ยรอบนี้อุ้ยรอบนี้มาเยอะ
เอ้ย
มาเยอะมาเยอะ
ไม่มีอะไรหรอกมันก็เป็นเหล็กนั่นแหละ
เขาบอกว่ามันเป็นไม้บรรทัด
เฮ้ย
นี่อะ คือมึงเอาตลับเมตรมาตัดตลับเมตรที่เหลือ
แล้ว ได้กี่เซนเนี่ยมีจากหนึ่งถึงเท่าไหร่
มันไม่ได้เอามันด้วยมันเหมือนกับตัดมาแล้วก็มาทำอะไรเงี้ยหาอะไรมาห่ออะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อนี่คือเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยคือแบบก็สุ่มๆมาเนาะ
เออใช่แบบ
โอ้โห
อี
อืม
นี่นี่นี่เขาให้ปากกามาด้วยนะ แล้ว
แต่นี้อันนี้แกะคุณแกะแล้วเหรอ
มันมันทะลุออกมา
อ๋อ
เป็นเซตเขาเรียกว่าเซตอ่าจดเลคเชอร์
อืมอันนี้มีประโยชน์
พูดอะไรมาเดี๋ยวผมผมจดทันหมดเลย
อืม อ่ะเหนื่อยทั้งปีเซราโทนเต็มทีถ้าให้ดีคือที่ต้องมีเมาจะดื่มน้ำชันแล้วก็
โอ้โหปากกายังเขียนไม่ติดเลยเวน แล้วก็เป็นในนี่นะ
<laughs> กากเพชร
กากเพชรโอ้โห
มีพับเด็กอะเหรอ
ใช่มันมีพับเด็ก
โคตรเล็กเลย อืม
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปหาว่าคุณสนับสนุนให้เด็กเป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ผมอย่าเข้ามาผมจะทาลิป
อ๋อเออเออ
เออนี่เห็นไหมทาลิปเอออันนี้อะไรเนี่ย ไอ้นี่มาเยอะจังนะขนมไอ้ของเล่นปากีสถานเนี่ย
เลิฟปะล่ะ
ก็ไม่รู้ว่าไม่เคยได้ไปเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ค่อยได้ไป <laughs> เฮ้ยไอ้อย่างนี้แบบดูแบบ
คลาสสิกอะ
คลาสสิก
แต่ไม่มีอะไรเลยนะมีแค่นี้แหละ
แต่น่าจะมาจากแบบพวกกันดั้มหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยแหละ
เออแล้วกล่องนี้โคตรกากเลยอะพูดเลยจากใจได้มาแค่นี้เซตเนี้ย
อันนี้อันนี้คือตัวอะไรอ๋อที่มันแบบหนืดหนืดอะนะ
ใช่
เนี่ยหนืดหนืด
เนี่ยจบเลยอันนี้เซตเนี้ยไม่มีอะไรเลย เก็บไว้ในกูก่อนไอ้ที่อย่าไปเล่นเลยปากีสถานน่ะ แพ็คสุดท้ายแล้ว
ดี กลัวอย่างเดียวอะของหนักเป็นหนักสลามเนี่ย
เออตอนแรกกันนึกว่าหนักอะไรหนักสลามนี่เอง โอ้โหหลังๆคุณเริ่มเอาเอาเอาเรื่องแล้วนะ เฮ้ยอันนี้น่ารัก เป็นไงนี่น่ารักนะ
เออ
ใช่ไหมนูนนูน โอ้อันนี้นี่นี่ไม่เล่นแล้วกันนะกลัวระเบิดอ่ะมาอีกแล้วมีด
อันนี้ไม่ได้อยู่ในซองนะ
นี่ไม่อยู่ซองนะอะไรวะอยู่ดีจะใส่ก็ใส่มา
อืม
เนี่ยโคตรกากอ่ะ โอ้ทำไมอ่ะเอาไว้ติดขอบประตูอย่างงี้เหรอกันประตูกระแทกเหรอ ไฟอ่ะไฟติดปะ โอ้โห
ระวังไหม้นะฮะมือ
แสบตาเลย พังแล้ว
ใช้ไม่ได้ทานหมด บางอย่างบางอย่างที่มันแบบบางอันอะ
สติกเกอร์กูเต็มเลยวันเนี้ยกูไม่เคยคิดจะซื้อสติกเกอร์เลยเดี๋ยวนี้สลามวันนี้โคตรกากอย่ามาเล่นเลย
นี่ไงเอาไปติดรถไง <laughs> ซื้อรถมาใหม่ไม่ใช่เหรอติดรถดิ
ไอ้สัส
<laughs>
ผมว่าคุ้มสุดนะวันนี้นะไดโนเสาร์ใช่ไหม
อืม <coughs> อันนี้อะไรอันเดิมปะ
ตัวใหม่
ตัวใหม่
แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวใหม่เปล่าเฮ้ยทรงคอมันไม่เหมือนกันนะเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยตัวนี้มัน
กระลาย แล้วตัวนี้หลังค่อมเนี่ย
เออลองใกล้ไปนะนี่มันไม่เหมือนกันนะคุณตัวนี้ไม่เหมือนใครอย่าลืมนะ
อืม อืม
ได้ผมว่าไดโนเสาร์นะคุ้มสุดแล้วสามอันนะ
อืม
เนาะมีความเล่นมันมี มี มีอย่างอื่นบ้างเนอะไอ้เหี้ยแบบไอ้ลูกบาสเมื่อกี้
อืม
อุ๊ยอันนี้ของใหม่นะ เฮ้ยโอ้นี่ซ้ำ
เออ
ซ้ำเลยนี้เฮ้ยเป็นซองเลย
การ์ดแหล่ปะวะ
การ์ดบางทีพวกนี้มันมีการ์ดพวกแบบวันพีซอะไรเงี้ยหรือการ์ดโปเกมอนอ่ะเขาก็แบบราคาดีนะ เปียกด้วยไอ้เหี้ย
ฮะ
มันแบบชื้นๆอ่ะเฮ้ยเขาไม่ให้มาหลายใบนะวะเดี๋ยวดูดิดูดิ
โอ้ไม่ใช่
โอ้โหไม่มันลอก
มันลอก
โอ้โหมาสดหมดเลยอากาศะนี่
อืมอากาศะนี่
Akasasemo.
อันนี้เล่นยังไงเนี่ย
นี่เป็นปืนเป็นปืนยิง
หนังกระติกกันนะ
เอาไว้ยิงแบบพวกแบบแมลงวันน่ะ คือบางทีเราก็โกรธไง ไม่เอา
ไม่ไม่ได้เหรอ
คือมันกากอะเอาได้อย่าไปเล่นเลย
<laughs>
คือกล่องสุ่มเราก็แบบ
อืม
มาสุดทางฝั่งกล่องสุ่มละ
เดี๋ยวเราจะไปไอ้นี่ต่ออาร์ทอยสิบบาท
ทอนสิบบาทเล่นไปแล้วนี่
เดี๋ยวมีอีก
นี่ก็
เดี๋ยวมีเต็มเลยตลาดนกฮูก
วิ อันเนี้ยดี ไม่แล้วมันเป็นแบบเนี้ยใครเคยเล่นบ้าง ตรงเนี้ยเป็นหยับยางเดี๋ยวแบบอันเนี้ย ยางที่มันติดได้อะ
ติดติดอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ด้วยว่ะมันไอ้นี่มันไม่เหนียวแล้วอะเอาเนี้ยแบบ อึ๊บ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็จึบลงไปในอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อ่า
เนี่ยหนึ่งอะ จึ๊บอ่า
ติดอะไรก็ได้เหรอ
จริงๆมันต้องติดให้เป็นสีๆแหละแต่ผมติดที่ดูเฉยติดมันอยู่นะคุณ
โอ้โห
โอ้โห
ต้องต้องใช้ความพยายามและตั้งใจนะ แล้วมันก็จะติดอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่จริงๆถ้ามันแบบว่าเลขหนึ่งมันเป็นสีขาวหมดเลยเลขสองก็เป็นสีดำหมดเลยอะไรเงี้ยสุดท้ายจะกลายเป็นรูปแต่ว่าอันนี้มันเป็นของแบบของกากอะของกากมันก็แบบไม่ค่อยได้อะไรมากแล้วก็อันนี้ได้เป็น จิ๊กซอว์อันนี้ตัวอะไรอะ
My Melody
My Melody เฉยๆนะตัวนี้เอ่อ
Kitty Keroppi
Fidget
เออ
ใช่ไหมฟิตชื่ออ่านว่าอะไรนะ
spinner
spinner กู fidget อะไร
ฟิตนั่นเอาไว้แบบคนสมาธิสั้นอะ
fidget ที่มันไอ้นี่ปะ อ๋ออุ้ยอันนี้หมุนดีมากคุณ
balance ดีไหม
มาแล้วดี
ไหนแล้วคุณลองคุณลองแบบให้มันอยู่บนนิ้วดิ
มาดิใครลนกัน โอ้ยไอ้ของมึงหนักกว่า
เออแน่นอนเดี๋ยววะ
เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวจะได้ การ์ดแบ็คพิง
เฮ้ย
การ์ดเกมแบ็คพิงนี่ซูจีใช่ซูจีป่าวะ ซูจี
คนคนนี้เหรอ
ผมชอบผมชอบผมชอบน้องเกี๊ยวแต่ตอนหลังเริ่มชอบลิซ่าละ
อืม ผมชอบโรเซ่
โอ้ที่ไว้จิ้มกับเฟรนช์ฟราย
ถ้าไว้ดื่มเบียร์
อ๋อ โอ้โหนี่ไม่ยอมเล่นกับกูด้วยไอ้สัตว์
<laughs>
นี่น้องนี่จีซูนะ
จีซู
โอ้จีซูหน้ามืดไปหน่อยนะเฮ้ยจีซูอีกแล้ว
เออ
นี่
คราวนี้
โรเซ่โอ้อันนี้กระป๋องเดียวมันก็ถือว่ากึ่มๆอยู่นี่จีซูเว้ยลิซ่าผมเป็นเห็นปะ
โรเซ่
เอ้ยโรเซ่ก็น่ารักดีเว้ย
เออ
เออ เฮ้ยจีซูจีซูก็น่ารักเว้ย
หก เออไอ้ยรูปซ้ำนี่
เออใช่ ผมขายต่อนี่ใครเออ
<laughs> กำลังจะบอกเลย
ผมวางไว้ผมผมประมูลเลยบิดละหมื่นเออ
จากศิลปิน <laughs> เออโอ้โห
เดี๋ยวได้การลิซ่าบ้าง
ได้เอาไปขาย
เอาว่า ไม่เจอกันนานเลยนะตัวเนี้ย
<laughs> โหอันนี้ จะดูนะว่าเล่นได้ไหมต้องดูอีกทีนะ
ใช่
มันไม่มัน
อ๋ออันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำผมไม่เล่นนะ
อ๋อไดโนไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ไหม ไดโนเสาร์เลยอ่ะโอเคนี่ตัวนี้อันนี้โอ้โหตัวนี้มันเล่นมันมากนะถ้าก่อนจำได้
แต่ทำไมล้อมันเล็กจังมันจะยืนได้เหรอ
คือ ไม่มันแบบว่าปั่นแล้วก็วางลงไปเลยนะ
โหไอเนี่ยไอไอเนี่ยนะไอไอ้แง่งๆนี่นะที่มันเอาไว้ชูดเบเบดนะ
ใช่
มันจะทรงตัวได้ยังไงก่อนวะ
คือมันวิ่งได้ นี่เห็นนะเห็นนะ
เออ
เย็ดแค
อ๋อตรง่พื้นหน่อยไหมตรงพื้นหน่อยไหมผมอยากเห็นว่าให้ว่ามันจะไปไกลๆอ่ะ
เอาใกล้ๆอ่ะได้ดิเอานะ
ได้ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออใช้ได้ทรงตัวได้
แต่ละ คือ
วิ่งได้ถือว่า
อย่างเงี้ยวิ่งวิ่งวิ่งแบบบนทางทรายอะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งไม่ได้นะ
อืม
อืม อ่ะไปดูดิ โอ้โหปิดท้ายได้ดีฮะกลับมาอีกแล้วครับตัวนี้
อันนี้มันสุดเลยอ่ะ
อ่า
เนี่ย
อุ้ยแต่อันเนี้ยมันไม่มีที่ยิงอ่ะ
ไม่มีหนังยางเหรอ
อืม
อ้าวเฮ้ยเรามีหนังยางจากปืนไม่ใช่เหรอ
โอ้โหมันเล็กกันเดี๋ยวเข้าตาไหมอันนั้นอะ
อืม ตอนเด็กๆผมเคยซื้อเล่นด้วย
แล้วเป็นไง
สนุกเล่นที่เล่นที่งานตอนนั้นเป็นงานน่าจะเป็นงานวันแม่ตอนเด็กๆตอนเด็กๆไปที่แถวๆสนามหลวงไง
โอ้ เออ
ยิง แล้วก็
แล้วเป็นไง
แล้วก็ไปตกเก็บกันมั่วไปหมด
อ๋อ
<laughs> มันเป็นเพราะมันมีของคนอื่นด้วยไง
แต่งงนะเวลาที่คนแบบว่าที่ขายในงานอ่ะยิงขึ้นไปอ่ะ
เออ
ลงมาไม่เคยโดนใครเลยแบบคนเต็มเลยนะ
มันมันมีไฟไงมันเลยแบบเห็นชัด
อ๋อแล้วคนก็แบบเออหลบ
มันลง smooth ด้วยแหละไอเนี่ยมันลงแบบมันค่อยๆลงไง
ๆโอ้ของที่เก็บอืมใช่เนี่ยก็ได้มาประมาณนี้เนาะก็เก็บเก็บใส่กล่องไว้ก่อน
ไม่หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
หมดแล้วครับคนทุกคนอัปเดตอีกรอบนึงนะเจ้าตัวกล่องนี่นะเทอร์โบมันก็ถือว่ามีการอัปเดตนะ
อืม
เพราะในยุคนั้นอะตอนที่เราเปิดอะไม่มีไม่มีสติกเกอร์ในสโกไม่มีสติกเกอร์ดาบพิฆาตอสูร
ยังไม่มี ยังไม่มี
ใช่ไหมก็พยายามหามาใส่อะที่สุดในชีวิตนั่นแหละนะครับโอเคทุกคนอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กด
อืม อืม
subscribe นะใครที่มาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้มันก็เคยเปิดมาแล้วนะฮะดูว่ายุคนั้นกับยุคนี้มันเป็นไง
อืม ครับ ใช่
นะฮะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย